ในคลิปนี้นะคะ ครูมั่นใจว่าหลายคนเป็น คือมีอาการคิดไปเองนะคะอาการคิดไปเองเนี่ยมันสามารถมาทำร้ายเราได้เยอะแยะมากมายค่ะ บางครั้งบางทีเนี่ยเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องเลย เราก็ไปคิดไปเองเป็นตุเป็นตะบิ้วอยู่ในหัวของเราถามว่ามันมายังไง การคิดไปเองของมนุษย์เนี่ยค่ะมันเกิดจากการผสมของสัญญากับสังขาร สัญญาคือความทรงจำสังขารคือการคิดปรุงแต่ง คือเราจะมีประสบการณ์เก่าของเรานะคะ ใครเจอชีวิตอะไรมา การตีความของมนุษย์เราอะค่ะ เราจะตีความจากสิ่งที่เราเคยเจอมาก่อนนะไม่ว่าจะเจอทางทีวีก็นับนะคะ เจอในชีวิตการเติบโตการเลี้ยงดูสิ่งแวดล้อมประสบการณ์ทั้งหมดอะค่ะ เราไปเจออะไรมาบ้างล่ะสมมุติเราเจอชีวิตที่ดีมากๆเลย ทุกอย่างสวยสดงดงาม พอมีอะไรมาเกิดขึ้นตรงหน้า เราก็อาจจะมองมันในแง่ดีได้ง่ายหน่อย หรือทำให้เราเป็นคนที่ไม่ระมัดระวังจนไม่สามารถเห็นที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้จริง ๆ ก็เป็นไปได้ เช่นบางคนเนี่ยอมชีวิตแบบโลกสวยมาก ทุกคนสอนแต่ว่าแบบ โลกนี้มันดีแบบมันไม่มีอะไรคือไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริงค่ะคือคำว่าความเป็นจริงไม่ได้แปลว่าจะต้องมองสวยและเลวหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง คือมองตามความเป็นจริงนะขณะนี้นะอย่างเนี้ยตอนนี้เรานั่งฟังกันอยู่ก็แค่นั่งฟังมันไม่ได้ดีไม่ได้เลวเราก็นั่งฟังกันอยู่ถูกไหมคะ แต่บางครั้งบางคนถูกสอนมาแบบให้มองโลกสวยทุ่งลาเวนเดอร์ ที่นี่พอไปเจอคน ที่เข้ามา จีบ สมมุติเราดูแต่นิยายอ่านแต่นิยายมา หรือดูละครพระเอกต้องเป็นคนแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ พอเราเห็นผู้ชายเข้ามาจีบเราเราก็ แน่แล้วล่ะ ต้องใช่แล้วล่ะนางเอกต้องมาแล้วล่ะนึกออกไหมคะแล้วเราก็ปล่อยเผลออกเผลอใจโดยที่ไม่ได้มองตามความเป็นจริงว่า คนนี้เขาอาจจะพูดคำว่า ไปบ้านผมไหมในวัน แรกในการคบกัน นี่ก็ไม่ได้ดูเลยว่าเฮ้ยผู้ชายชวนไปบ้าน เพราะประสบการณ์เก่าไม่มีในการเตือนเรื่องนี้มาก่อนเห็นไหมคะ หรือคนบางคน ชีวิตมีแต่เรื่องร้ายๆมาตลอดทั้งชีวิตเลยจับอะไรก็ร้อนไปหมดนึกออกไหมเจอแต่แม่ก็ด่าบ้านก็พ่อแม่ก็ทะเลาะกันปู่ย่าตายายก็ ทิ้งกันอะไรพี่น้องทะเลาะกัน แย่มาทั้งชีวิตสมมุตินะ แล้วพอมาเจอคนหนึ่งคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้หยิบยื่นโอกาสให้ตรงหน้าแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยพี่มีงานให้หนูทำนะ เดี๋ยวหนูไปทำตรงนี้ แทนที่เราจะไปดูพิจารณาก่อนงานอะไร มันเป็นยังไงอยู่ที่ไหนอะไรไม่ แกจะมาเอาเปรียบอะไรฉันอีกล่ะหลอกใช้ฉันหรือเปล่า นี่คือการตีความของมนุษย์เห็นไหมคะเรามักจะใช้ประสบการณ์ในชีวิตเป็นตัวตีความจนทำให้เราตาบอดไม่เห็นข้อเท็จจริงที่อยู่ตรงหน้า ครูค่ะ ได้รับคำปรึกษาจากคนเยอะมากเลยครูคะเพื่อนหนูพูดอย่างนี้กับหนูกับหนูกับหนูหนู เกลียดเพื่อนแล้วค่ะหนูต้องทำยังไงดีหนูไม่ชอบเลย ครูขา แม่พูดอย่างนี้พ่อพูดอย่างนี้คือแล้วตัวเราก็เอามาตีความโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าคนพวกนั้นน่ะ ที่เขาแสดงออกคนบางคนเนี่ยทำเป็นโกรธเราเพื่อนบางคนทำเป็นโกรธเราเนี่ยจริงๆเป็นเพราะว่าเขาต้องการความรักจากเราก็เยอะแยะแต่เขาแสดงออกไม่เป็นนั่นคือประสบการณ์เก่าของเขานึกออกไหมคะทีนี้ทางเราเองเนี่ยเราก็มีประสบการณ์เก่าของเราอีกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองกลัวไม่เป็นที่รักเพราะเพื่อนทำไม่ดีใส่ก็งั้นก็เลิกคบกันไปเลยทำให้เราเสียโอกาสคนดีๆในชีวิตหายไปจากชีวิตก็เยอะแยะมากมาย ฉะนั้นหนึ่งอย่างเลยค่ะคือเราต้องเป็นผู้สื่อสารเป็นนะคะครูง้อค่ะจะขอยกหนึ่งในคลาส communication มาให้พวกเราได้ลองฝึกลองถามตัวเองดู มันจะมีเก้าอี้ค่ะ ครูง้อเรียกว่าเก้าอี้5ตัวนะคะแห่งการตีความพวกเราอะค่ะตีความอะไรบ้างในชีวิตเก้าอี้5ตัวนี้มีอะไรบ้างเก้าอี้ตัวที่1ครูง้อเรียกว่าเก้าอี้ของมายารัศมีค่ะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะจะเป็นคนที่สัญชาตญาณเลยจะเป็นพวก attack คนอื่นชอบพูดจาแบบ ประชดประชันด่าว่ากดดันคนอื่นหรือ ตัดสินคนอื่นนะคะเช่น สมมุติว่า เหตุการณ์เดียวกันนะเจ้านายบอกว่าเธอทำงานไม่ดีเลย นั่งเก้าอี้มายารัศมีปุ๊บเราจะคิดเลยคนที่อยู่ใน mindset ของมายารัศมีนะคะ รู้จักใช่ไหมคะพี่กิ๊ก สุวัจนีที่ทำท่านี้ที่เล่นเป็นมายารัศมีไม่ใช่พี่กิ๊กเป็นนะคะหมายถึงตัวละครมายารัศมีนะคะ คือพอเจ้านายบอกว่าเธอทำงานไม่ดีเลยคนนี้ปุ๊บ จับผิดกูอยู่นั่นแหละ แหมมึงดีตายนักแหละนี่นะคะนี่คือประสบการณ์เก่าบอกมาเลยนะคะว่าเขาเนี่ยอาจจะเคยผ่านภาวะของการไม่เชื่อคนมาก่อนกลัวโง่มาก่อนอะไรมากมายในชีวิตนี่คือเก้าอี้ตัวแรกเก้าอี้ตัวที่สองครูเรียกว่าเก้าอี้ดาวพระศุกร์ หรืออีเย็นก็ได้โบยฉันเถิดโบยฉันเถิดฉันเป็นคนแย่มากเจ้านายบอกว่าเธอทำงานไม่ดีกลุ่มนี้จะตีความพัวเลย ฉันคงไม่ดีจริงๆฉันเป็นคนแย่ฉันเป็นคนห่วยฉันไม่ได้เรื่องเห็นไหมคะคนกลุ่มนี้คือไม่ต้องรอให้ใครกระทืบค่ะงานหลักคือกระทืบตัวเองอยู่แล้วนะคะ ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลยสังเกตไหมคนกลุ่มนี้ก็ประสบการณ์เก่าคืออะไรก็ต้องเคยถูกด่ามาก่อนก็ต้องเคย ทำให้รู้สึกว่าไร้ค่ามาก่อนคำคำเดียวตีความไม่เหมือนกันแล้วนะคะอีกคนหนึ่งใช้ attack อีกคนหนึ่งใช้ attack เราอีกคนหนึ่งใช้ attack คนที่ด่า ทีนี้ครูอยากเชิญชวนทุกคนมาดูเก้าอี้ตัวกลางค่ะอย่างน้อยวันนี้ขอให้เราได้นั่งตัวกลางให้ได้ก่อน ครูเรียกว่าเก้าอี้เพื่อนนางเอก เพื่อนนางเอกเราจะสังเกตไหมคะเพื่อนนางเอกมันจะคอยดูลาดเลาก่อนเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวก่อนใจเย็นเว้ยคอยนี่นะเว้ยคอยดูก่อนว่าซ้ายเป็นยังไงขวาเป็นยังไงใจเย็นๆพูดง่ายๆคือเก้าอี้สตินั่นเองนะคะไม่ต้องรีบตัดสินอะไรทั้งสิ้นดูก่อนหน้าหลังซ้ายขวาเป็นยังไงมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้รอดูสถานการณ์ไป เก้าอี้ต่อมาค่ะคือเก้าอี้ตัวที่4ครูเรียกว่าเก้าอี้พจมานค่ะถ้าใครเคยดูพจมานจะรู้ดีว่าพจมานเนี่ยเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนมากฉัน พจมานพินิจนันเราจะมากู้ศักดิ์ศรีของเราจากสว่างวงอะไรกันเนี้ยก็ว่ากันไปฉะนั้นค่ะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำงานไปที่เป้าหมายปลายทางคนกลุ่มนี้เขาจะคิดเลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วฉันอยากให้ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงนะเหตุการณ์เนี้ยนะคะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยพอมีเหตุการณ์นะเจ้านายด่าเรามักจะ reaction หรือมีปฏิกิริยาตามของเก่าที่เราสั่งสมมาเจ้านายด่าด่ากลับเจ้านายด่าด่าตัวเองนี่เขาเรียกว่าทำตามของเก่าแต่คนฉลาดเขาจะไปคิดอย่างนี้เลยค่ะเราเรียกมันว่ากฎ E บวก R เท่ากับ O นะคะ E คือ event R คือ response O คือ outcome E บวก R เท่ากับ O คนส่วนใหญ่คือมี E ปุ๊บ ตอบด้วย R ผลลัพธ์เป็นไงล่ะไอ้คนแรกเนี่ยด่าเจ้านายปุ๊บเจ้านายรู้ก็อาจจะโดนเล่นงานนะไอ้คนที่สองเจ้านายด่ากลับมาด่าตัวเองสุดท้ายอาจจะ outcome คือลาออกแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเครียดไปเห็นไหมฮะ O คือ outcome สิ่งที่ พจมานมีคือเขาคิดที่ O เลย E เกิดแล้ว E เนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้คือเหตุการณ์มันมีเกิดขึ้นแล้วแต่ก่อนที่เราจะตอบสนองเขาไปถามที่ O ก่อนฉันอยากให้มันเป็นยังไงนะเหตุการณ์เนี้ย ฉันอยากทำงานให้ดีฉันอยากพิสูจน์ตัวเองทำงานให้มันสำเร็จถูกไหมคะพอฉันอยากทำให้มันสำเร็จเจ้านายบอกทำงานไม่ดีเลยคนนี้จะถามทันทีเจ้านายคะตรงไหนคะแนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะตรงนี้นี้นี้ยังไงที่หนูทำให้สำเร็จพี่แนะนำหนูที่หนูอยากให้มันดีขึ้นค่ะ เห็นไหมคะคนกลุ่มนี้จะมีวิธีการตอบสนองที่ทำให้ผลลัพธ์ของชีวิตตัวเองเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการฉะนั้นนะคะครูอยากให้พวกเราค่ะ ลองถามตัวเองเลย มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนที่เราจะตอบสนอง ฉันอยากให้ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงนะ ที่มันเป็นผลลัพธ์ที่มันดีกับตัวเองนึกออกไหมคะเรามีหน้าที่เปลี่ยน R ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนึกออกไหมสมมุตินะคะว่าเราทะเลาะกับเพื่อนนะคะก่อนที่เราจะแบบเฮ้ยเนี่ยเขาว่าเรานู่นนี่ ไปตามเรื่องตามราว react ไปตามอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะคะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ react ตามของเก่าของเราลองหยุดสักนิดแล้วถามตัวเองว่า เฮ้ยสุดท้ายเราอยากให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบไหนนะ เราอยากมีเพื่อนคนนี้ไว้ในชีวิตไหมความเข้าใจผิดกันตรงเนี้ยที่เราเคืองกันเนี่ย เราจะต้องตัดคนนี้ออกจากชีวิตจริงๆหรอฉะนั้นเราอยากให้มันดีขึ้นนี่ พอเราอยากให้มันดีขึ้นเราค่อยๆมาจัดวางแล้วว่า ตอนเนี้ยนี่คือที่ที่เราอยากไปถ้าเราอยากดีขึ้นเห็นเป็นภาพเลยถ้าดีขึ้นมันจะเป็นยังไงนะเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหัวเราะกันแบบเดิมกับวันนี้ที่เราหมางเมินเนี่ยอะไรหายไป อะไรหายไปอ๋อการสื่อสารหายไปคุณก็เริ่มที่จะตัดสินใจไปสื่อสารกับเขานึกออกไหมคะ แล้วเก้าอี้ตัวสุดท้ายอันนี้เป็นเก้าอี้ที่สำคัญมากที่จะทำให้นักสื่อสารเป็นนักสื่อสารชั้นยอดไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามถ้าคุณใช้เก้าอี้ตัวสุดท้ายคือเก้าอี้คุณหญิงย่าเก้าอี้คุณหญิงย่าก็คือ คนที่เข้าอกเข้าใจ รักและเมตตา ทีนี้พอคนที่นั่งเก้าอี้ตัวสุดท้ายเนี้ยจะต้องมีการฝึกจิตฝึกใจนะคะโดยให้ฝึกเห็นข้อดีของคนที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วก็สามารถจับความรู้สึกของตัวเองได้จับความรู้สึกของคนที่อยู่ตรงหน้าเราได้เช่น เมื่อเจ้านายเราลองเทียบนะคะเจ้านายมาด่าเธอยังทำงานไม่ดีเลยคำเดียวกันเลยนะ คนแรกตีความมายารัศมีคือแกจับผิดฉันคนที่สองดาวพระศุกร์ฉันห่วยจริงๆคนที่สามเพื่อนบอกเดี๋ยวใจเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยคิดว่าจะตัดสินใจยังไงใช่ไหมเบรกไว้ก่อนคนที่สี่บอกเลยแล้วมันฉันอยากให้เป็นไงฉันอยากออกมาดีก็เลยขอคำปรึกษาถูกไหมคะส่วนคนที่ห้านะคะคนที่ห้าเขาก็จะเป็นคุณหญิงย่าคุณหญิงย่าจะตีความยังไงพอได้ยินเธอยังทำงานไม่ดีเลย จะจับความรู้สึกของอีกฝั่งทันทีโอ พี่คงรู้สึกไม่พอใจ พี่คงรู้สึกกังวลกับงานเขาคงกังวลเนาะ สองหาข้อดี คนที่เป็นคุณหญิงย่าจะเป็นคนที่เห็นข้อดีของคนได้โอ้ยเขายังเตือนเราเราอาจจะบอกไปโอ้พี่ขอโทษจริงๆค่ะพี่หนูรู้เลยว่าพี่ต้องกังวลขอบคุณที่พี่เตือนหนูนะคะเห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ลดความโกรธนะของคนฟังลงไปได้นะคุณทะเลาะกับเพื่อนเข้าใจผิดอะไรกันก็ตามให้เราลองเอาหัวใจคุยกันคุณหญิงย่าเนี่ยเขาจะใช้หัวใจคุยกันเลยเขาจะเดินไปหาเพื่อนเลยแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจผิดกันอยู่นะเราไม่รู้เราทำอะไรผิดไปนะเนี่ยถ้าคุณหญิงย่ากับดาวพระศุกร์ทำงานร่วมกันคือ perfect communication คือพูดสิ่งที่เขารู้สึก พูดความดีของเขาและพูดเป้าประสงค์ที่เราต้องการนะคะเช่นพอเราเดินเข้าไปบอกว่าเฮ้ยเราไม่รู้เราไปทำอะไรให้แกโกรธนะฉันรู้สึกว่าแก โกรธตอนนี้เรามีเหมือนแบบเหมือนมีเส้นบางๆกั้นระหว่างเราสองคนนะ เราไม่แน่ใจว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าคืออย่าไปรอให้ทุกอย่างมันพังอะค่ะเวลาที่เราคิดไปเองเนี่ยคือเราจะบิ้วอยู่ในหัวแล้วเราก็ไม่พูดครูเคยเจอนะคะคนสองคนที่ไม่ได้ทะเลาะกันเลยแล้วก็คนนึงไม่ได้พูดอ่ะแกไม่พูดฉันฉันก็ไม่พูดกับแกแกไม่พูดฉันฉันก็ไม่พูดกับแกแล้วผ่านไปเป็น7 ปี ไม่พูดกันเลยโดยหาไม่เจอด้วยว่าสาเหตุจริงๆเกิดจากอะไรเกิดจากการคิดไปเองในหัวทั้งสิ้นไม่สามารถจับอารมณ์ของตัวเองได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เรารู้สึกถึงมีเส้นบางๆแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเอ๊ะเราผิดอะไรหรือเปล่านะแต่ทั้งหมดทั้งมวลพอคนเราอ่ะเหรียญน้อยเหรียญน้อยก็จะชอบพูดว่าฉันไม่ผิดฉันไม่พูด นี่คือคนเหรียญน้อยแต่ถ้าคนเหรียญเยอะจะรู้สึกว่าพูดได้ ผิดหรือเปล่าก็ผิดก็แค่แก้ไง ถึงฉันไม่ผิดแต่ฉันให้คุณค่ากับความสัมพันธ์นี้มากกว่าคำว่าผิดถูกของชีวิตฉันนี่คนเรียนเยอะหรือคุณหญิงย่าจะทำงานทันทีจะเดินเข้าไปเลยเฮ้ยฉันรู้สึกว่าตอนนี้มันมีแบบตึงๆไม่รู้ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะแกมีอะไรหรือเปล่าคือฉัน value ฉันให้คุณค่ากับความสัมพันธ์เนี้ยคือฉันรักแกแล้วฉันก็เห็นว่าแกเป็นเพื่อนที่ดีเห็นไหมคะเขาจะชื่นชมนะได้เลยคนที่เป็นคุณหญิงย่าเขาจะพูดจากใจจริงว่าเฮ้ยฉันไม่อยากทะเลาะกับแกเลยอะแกเป็นคนสุดท้ายเลยที่ฉันอยากจะทะเลาะด้วยเพราะแกเป็นเพื่อนที่ดีของฉันมากๆเลยแล้วฉันไม่รู้ฉันทำให้แกรู้สึกโกรธอะไรหรือเปล่ามีอะไรแกบอกฉันได้เลยนะเว้ย ถ้าเนี้ยให้เราไปสื่อสารตรงๆเลยถ้าเกิดไปปุ๊บแล้วเขายังแบบ ไม่รู้ไม่พูด ฉันรู้เนี่ยฉันไม่รู้เลยว่าฉันทำอะไรให้แกโกรธแต่จำตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละว่าแกโกรธนะ แกจำได้ไหมว่าสิ่งดีๆที่เรามีต่อการบลาบลาบลาวันนี้ฉันทำอะไรพลาดไปแกบอกฉันได้ไหมนะคะเราทำเต็มที่บนฝั่งของเราครูเชื่อค่ะว่าคนปกติถ้าได้ยินอันเนี้ยก็จะใจอ่อนแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีปมในชีวิตหนามากไม่รู้ไม่พูดไม่พูดไม่พูด เพราะเขาไม่กล้าเผชิญความ จริงของชีวิตของเขาเองมันก็มีค่ะคนแบบนี้ฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยวางเมื่อเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วนึกออกไหมคะแต่ขอแค่ว่าให้เราทำก่อนไม่ใช่ให้เราคิดไปเองจนสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีโดยที่ไม่จำเป็นนะคะลองฝึกค่ะลองนั่งเก้าอี้อย่างน้อยตัวกลางเพื่อนนางเอกให้ได้แล้วย้ายมาถามหาความต้องการของตัวเองแล้วใช้คุณหญิงย่าในการสื่อสารออกไปนะคะจะทำให้เราจบปัญหาการคิดไปเองได้ค่ะ